สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับช่องฝ้ายขวัญเมืองแม่อุไรทองเฟมิลี่นะครับ นี้ก็ มีควานใหม่ของน้องน้ำฝนนะครับ นี่กำลังเก็บขี้อยู่เลย ชื่อเพเลนนะครับผม เพเลนก็เป็นพี่สาวของผมเหมือนกันนะครับผมนี่เขาทำหน้าที่มา เลี้ยงน้องน้ำฝนให้เพราะว่าแม่บุญธรรมน้องน้ำฝน ควานเก่าเขาไม่อยู่แล้วนะครับควานเก่าเขาเลี้ยงเขามีภาระเยอะแล้วก็ ให้เพเลนมาเลี้ยงแทน นี่ครับมันเก็บขี้เลย ไม่เป็นไรครับผมผู้หญิงเลี้ยงก็ไม่เป็นไรครับ นี่
เดี๋ยวเสียน้ำนั่น
<laughs> ครับผมควานใหม่น้องน้ำฝนนะครับ เดี๋ยวจะถามความรู้สึกของพี่เหลนกันว่าเป็นยังไง พี่เหลนครับ ความรู้สึกเลี้ยงน้องน้ำฝนเป็นไงบ้างครับผม
ก็ ดีค่ะ โอเคดีเหมือนกัน ก็เหมือนเลี้ยงช้างทั่วไปแหละค่ะแต่ว่าน้องน่ารักไม่ไม่เหมือนช้างตัวใหญ่
อ๋อครับผมคิด คิดว่าจะ สยบความดื้อเขาอยู่ไหม
ก็ไม่ไหวนะคะ ถ้าเรื่องกินนี้เอาไม่อยู่แน่นอน
<laughs> เรื่องกินน้องไม่อยู่
ใช่
เรื่องกินสุดยอดจริง
แต่เรื่องความซนนี้ไม่ค่อยดื้อนะแต่เรื่องกินนี้เอาไม่อยู่
<laughs> โอเคครับผม
เพราะน้องน้องฝนกินจุมากเลยค่ะ
น้ำฝนกินเก่งครับผมเออขนาด
กล้วยกล้วยนี้กินหมดเป็น ตะกร้าเลยนะคะตอนนี้
ครับผมอือ
น้องน้ำฝนเรากินจุนะ
นี่ครับ ก็เป็นนำบรรยากาศ ตอนเย็นนะครับ ช่วงเย็น <laughs> เอาไปดีกว่า <laughs> นี่ก็มีพี่พลาย ขอนเมืองอยู่นี่ด้วยครับ ใกล้ๆกำลังกินหญ้าเลย แต่พลายคนพี่พลายขอนเมืองไม่ได้เปลี่ยนควานนะครับ ควานเป็นคนเดิม เป็นพี่เจกับลุงนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ดูครับโอ้โห แต่ละตัว อืม ก็ดีเหมือนกันครับผมที่ว่าแม่บุญธรรมให้พี่เหลนมาช่วย ลดภาระไปเยอะ แต่ก็พี่เหลนก็มีงานต้องทำบางครั้งผมก็ต้องช่วยพี่แกครับ แต่วันนี้ขอถ่ายเก็บไว้ก่อน ขอถ่ายเก็บไว้นะครับ ต่างคนต่างช่วยกันครับผม อันนี้ยังไม่ได้ช่วยเลย <laughs> โอ้ นะครับ นี้น้องน้ำฝนก็ได้ เท เอ่อ ไม่ใช่ดิ พี่แหล่นกับคุณแม่บุญธรรมนะครับ ก็ได้ สั่งดินมาเทให้น้องน้ำฝนใหม่นี่ ถ้าคุณ ถ้าทุกคน ดูคลิปน้องน้ำฝนแต่ก่อนโรงช้างน้องน้ำฝนจะเห็นดินเป็นหลุมๆ แต่นี่คือเทเมื่อวานนะครับผม เทวันนี้ผมก็ลงคลิปไปแล้วก็เปลี่ยนแกก็ลงคลิปเสียงคุณ ด้วย แล้วก็เทได้ใหม่ เมื่อวานก็ทั้งคืนเลยครับ เล่นทั้งคืนเลย ได้ดินใหม่ก็เล่นนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณให้มันทำกับพี่เหรียญมากนะครับผม ที่เสียสละเวลา มาดูแลช่วยดูแลครับ ขอบคุณจริงๆครับผม ผมก็ ดูคุณแม่มาลัยทองครับ เป็น ดู อ่างแต่ละเชือกไป แต่ก็ แวะดูทุกเชือกครับผม นี่นะครับ เอ้ย เขาจะเดินอย่างนี้ทั้งวัน ครับผม อืม นะครับ ดูครับ มีความซนนะครับผม แฉะหมดเลย เออ เดี๋ยวผม จะไปหยิบ กล้วย ที่เตรียมไว้นะครับ พอดีว่าล้างไว้แล้ว จะหยิบให้น้องน้ำฝนได้กินกัน น้องน้ำฝนได้ควานใหม่แล้วนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราบ้านใกล้ๆกันก็ช่วยเหลือกันได้ ช่วยเหลือกันตลอดครับผม มีอะไรเราก็ช่วยเหลือกันครับ อุ้ย ใครมานะ อะไร หอมเอากล้วยให้น้องน้ำฝนไหม ไปะ <laughs> ไปะ หอมเอากล้วยให้น้องน้ำฝนไหม อู้ อู้เจ็บ <laughs> นี่ครับ กล้วยหวีหนึ่ง ให้น้องน้ำฝนกินกันนะครับผม มามา อันนี้ อันเจียงอันเจียง เยอะเยอะ อันเจียงไว้ เออครับ <laughs> โอเคครับผม อัตโนมัติ เชิบ อัตโนมัติ เชิบ <laughs> นะครับ นี่กินแค่นี้พอ โยได้ทั้งวันครับ ถ้าได้กินแล้วโยได้ทั้งวันเลย จะเป็นอัตโนมัติเลยทันทีครับ ให้ข้าวหอมให้ไหม เออไม่ให้ <laughs> โอเคนะครับผม เอ้ย นี่ นี่ก่อนที่เหลือเดี๋ยวให้ เอาไปให้พลายพลายขวัญเมืองกัน โอ้โหเจี้ยงเจี้ยง มา ขับย่อง ขับเร็ว ขับมานะ ครับเสียง เออ ของขับย่องขับเร็วครับเร็วครับ ครับ เออ ฮ่าฮ่า อย่านักเลงนะใหม่ เอออ่อนจับเปียดเลยอย่านักเลงนะ นี่ครับ ขวัญเมือง เสียงดีทั้งคู่เลยครับเสียงดีกับแม่มาลัยทองทั้งคู่เลย ยกเว้น ป้าเปิ้ล พี่ของแม่มาลัยทองกับน้องน้ำฝนนะไม่มีเสียง นี่ เลย ไม่มีกล้วย มาลายอง มาลายอง เออ ดูนะครับผม เดี๋ยวนะครับ ครับก็มีคนมาถามว่า เอ่อพื้นที่ที่จะทำโรงช้างให้แม่มาลัยทองนี่จะทำตรงไหน ผมจะบอกนะครับว่าทำตรงไหนนะครับ คือ ตอนนี้นะครับผม ผมคิดไว้ว่า เนี่ยผมจะทำตรงนี้ข้างๆวีโก้เลยครับ ของแม่ไม้ทองนะ ผมจะทำตรงนี้แล้วก็หลักเสากลางอยู่ตรงนี้ แล้วทำหลังคาเนี่ยครับออกมา ตรงนี้นะครับจะความความกว้างก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าดูจากภาพในโทรศัพท์ผมมันอาจจะเหมือนเล็กๆแต่ถ้าท่านได้เห็นจริงความยาวถึง จากตรงมุมนี้นะครับมุมเสาปูนนี่มาถึง ตรงนี้ก็น่าจะประมาณ ห้าหกเมตรนะครับผม มันผมจะทำต่อออกมาเลยแล้วจะเอาความยาวถึงนู่นความยาวของหลังคานะครับ มีคนถามมามากมายนะครับผม มีคนโทรมาถามมี อะไรก็ตอนนี้ยังไม่ทำหรอกครับ เพราะว่าขาด อะไรหลายๆอย่าง ขาดเรื่องเงินเรื่องปัจจัยนะครับผม อืม เราจะเอารถไถมาดันทิ้งนะครับ เพราะตรงนี้เป็น ที่เก่าของแม่ไม้ทองนะครับผมตรงนู้นตรงดินกองดินตรงนู้น แต่เราจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ติดกันเลยสามตัว แต่อนาคตจะมี คุณแม่บัวเงินคือป้าเปิ้ลของเราเองจะอยู่ตรงนี้แทนนะครับ แต่ตัวนี้ก็ขาดครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ผม ขอลาแล้วเดี๋ยวจะช่วย พี่แหลนทำงานก่อน สำหรับใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับกดติดตามให้ด้วยนะ นะฮะผม อย่าลืมนะครับผมที่ใครอยาก เอ่อ ส่งผลไม้หรืออะไรก็ ติดต่อผมได้นะผมทิ้งเบอร์ไว้นะครับผมโอเคนะครับบ๊ายบาย